นี่ครับ ได้เมนูเด็ดครับมื้อนี้ กบ นี่ กบซื้อครับ <laughs> เพิ่นคั่วมาให้เรียบร้อยแล้ว พอซื้ออยู่เดะครับนี่100เพิ่นให้พริกแกงนำนี่กบลอกหนังสับให้เรียบร้อย สมัยนี้ คั่วให้เรียบร้อยเลยครับ นี่ผัก ยี่หร่า เผาคั่วครับ นี่ก็ ใบกะเพราบ้านเฮานะครับ กับ ใบมะกรูดฉีกนี่ ใบมะกรูดฉีกครับ เมนู คั่วกบวันนี้ นี่ครับวันนี้บ่ได้ตำเครื่องนะครับ สำเร็จมาแล้วนี่คือเพิ่น ตำเรียบร้อยเฮาซื้อเป็นชุดมาเลยครับนี่เพิ่นคั่วมาให้เรียบร้อยแล้ว นี่ คือ เฮาสามารถ เฮ็ดกินได้เลยครับ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็ตำเพิ่มอีกนี่ พริกแกง แต่ว่าผมว่าส่ำนี้ น่าจะพอดีแล้ว ผมก็กินเผ็ดบ่ค่อยได้นะครับ ติดตามครับ สวัสดีครับ ครับนำเสนอ คั่วกบครับวันนี้ ปลาร้า ชูรส รสดีใส่สองอย่าง วัตถุดิบครับ เราจะปรุงเครื่องเลยนะครับ รสดี ผงนัวขาดบ่ได้นะครับ ปลาร้าครับ ของแซ่บอีสาน อาหารอีสานนี่มันเฮ็ดง่ายอยู่ครับบ่มีเครื่องปรุงหยังมากมายครับ กบ สับมาเรียบร้อยแล้วครับใส่เข้าไปเลย ใส่หม้อเฮาเนี่ย พริกแกง นี่ ครับ ใบมะกรูดนี่ครับใบมะกรูดฉีกครับ ใส่เข้าไปพร้อมกันเลย ผมฉีกไว้เรียบร้อยแล้วครับ ขยำขยำนะ ใส่เข้าไป นี่ หอมครับรับรองได้เลย อาหารอีสานบ้านเฮานี่เฮ็ดง่าย ถ้าว่าผมว่ามัน ขาดปลาร้าบ่ได้ครับถ้าผมเฮ็ดอาหารอีสานนะ มันก็แล้วแต่คนมักคือกันล่ะวะ ครับ ปลาร้าครับ ใส่ไปเลยครับ เมนูนี้ ถือว่าสุดยอดเลยครับเมนูนี้ คั่วกบ แต่ว่าดีเนี่ยครับซื้อเพิ่นมามันก็ เพิ่นก็คั่วเพิ่นก็ลอกหนังสับเป็นชิ้นให้เราเรียบร้อยแล้วครับเรามาปรุงมา เฮ็ดเอาอย่างเดียวครับ เฮ็ดรสชาติเอาอย่างเดียว ว่าเราสิ มักรสชาติแบบใดแบบใดครับนี่ ผงนัวลงไปครับ ใส่ตามชอบมาละ <laughs> ใส่หลายก็แซ่บหลายครับรสดีนิดหน่อย ประมาณนี้ครับ โอเค ปลาน้ำหน่อยหนึ่งครับ พวกผักนี่เอาไว้ที่หลังครับแล้วเราจะไปคั่ว กบให้มัน สุกเลยครับแล้วเราจึงจะใส่ผัก ถ้า ใครอยากใส่น้ำจักหน่อยก็ใส่ได้เลยครับให้มันมีน้ำพอเจาะนี่ครับ แล้วผมจะเอากบไปคั่วก่อน นี่ครับ คั่วให้ได้แบบนี้เลยนี่ อ๋อ คั่วกบ เดี๋ยวรอให้ กบมันสุกก่อนนะครับ เดี๋ยวจั่งสิได้ใส่ผักลงไปอีกทีหนึ่ง ชิมเบิ่งก่อนนะครับว่ารสชาติมันได้บ่ คั่วกบครับ บรรยากาศฝนตก โอ้ ได้การอีหลีครับ ไป แฮงขึ้นเรื่อยๆครับผม สุดยอดเลยครับ บรรยากาศวันนี้ฝนตก เย็นสบาย บรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับ นี่ครับ ทีเด็ด ทีเด็ดเลยครับนี่ ของป่านี่ต้องดับกลิ่นคาวด้วยอันนี้นะครับ 40 วิสกี้ครับ ใส่ลงไป นี่ ของป่าครับ ได้การ คั่วเลยครับ อาหารป่า ต้องใส่แนวดับคาวจักหน่อยครับ คั่วให้กบสุกไปเลย นะครับ นี่ครับ เติมน้ำแล้วครับหน่อยหนึ่ง ขูดอันที่ ติดอยู่ข้างหม้อออกครับ มันเป็นเครื่องแกงครับ ขูดออกเลยครับ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดกว่านี้จักหน่อย เดี๋ยวสิใส่ผักนะครับเด้อ เปิดเบิ่งครับ ว่าน้ำเดือดยัง นี่ เดือดได้การแล้วครับ ได้ที่แล้ว กดบุบๆเลย ซิมครับ ซิมเบิ่งรสชาติก่อน แซ่บอีหลีครับ ซิมครับ แซ่บมากครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ผักครับ นี่แหละที่เด็ดคือกันนี่ เฮ็ดให้หอมครับ ใส่ไป นี่ ตอนนี้ครับ หอม คั่วกบ ได้บรรยากาศนะครับ ฝนตกนำ โอ้ คิดฮอดบ้านแฮงครับ แบบนี้ หอมแฮงครับ ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้วก็มัก หรือว่าชอบ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ นี่นะครับ ช่องฮักอีสานนะ Channel เด้อครับเด้อ อ่อมกบ คั่วกบครับ บ่แม่นอ่อม คั่วกบสูตรบ้านๆ เฮาครับ หอมแฮงครับ สวัสดีครับ